สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจารย์ชัยธรในรายการสมบัติผลัดกันชมครับ แหมวันนี้มีรถทีเด็ดไปคันหนึ่งครับ เป็นรถ Porsche Cayenne Hybrid สามจุดศูนย์ S E Hybrid นะครับ วันนี้ไปเอารถคันนี้มาจากขั้วโลกเหนือเลยหรือเปล่า <laughs> วันนี้ มีรถที่น่าภูมิอกภูมิใจมานำเสนอคันหนึ่งครับ เจ้า Porsche Cayenne Hybrid คันนี้เนี่ยนะครับ เป็นรถโมเดล สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ต้องถือว่า วิ่งมาน้อยมากเลยนะครับ วิ่งมาประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน กิโล แล้วสำหรับเจ้าคันนี้เองเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า มีชุดแต่งรอบคัน ของ เอ่อนักแต่ง นะครับ ยี่ห้อ RUF เนี่ยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามูลค่าหลายแสนบาท เฉพาะแม็กที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็เป็นแม็กของ RUF ยี่สิบเอ็ด นิ้ว พร้อมแคลิปเปอร์เบรกสีแดง ซึ่งก็ตัด กับตัวบอดี้รถสีดำนี่นะครับ ต้องบอกว่าในลักษณะเจ้า Cayenne S E Hybrid ซึ่งเป็นรถสปอร์ต เอส ยู วี ของ Porsche เนี่ยนะครับ เป็นรถที่ขายดีมากๆ แล้วจะให้คุ้มค่าเนี่ยไม่ต้อง อย่าเยอะสำหรับคันนี้ ห้าหมื่น กว่าโลเนี่ย ต้องบอกว่า ออปชั่นภายในข้างในเนี่ยนะ คุ้มค่ามากๆ มีอะไร ผมว่าเจ้าของมีรสนิยมแบบแหม full full option เลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าระบบเบาะหนังแท้เบาะไฟฟ้า สิบสี่ ทิศทางนะครับ แล้วก็ Sport Chrono ชุดเครื่องเสียง Bose Sound นะครับ จอกล้อง นะครับ แล้วภายในเนี่ย ซึ่งมันเป็นสีครีมเนี่ย มันตัดกับสีดำมากๆนะ จอ สาม จอหลังคาแก้ว panoramic ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับ ตอนที่เจ้าของออกมาเนี่ยนะครับ ออกป้ายแดงมาราคา แปดล้านสองเลยนะครับ แปดล้านสอง ดูสิครับ สะอาดสะอ้านหลังคาแก้วมองโปร่งมองสบายอาจารย์ยังชอบเลย ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ราคาเหลือ สองล้านหกแสนห้านะครับ ต้องบอกว่ามือแรกนี่หายไปถึง ห้าล้านห้าเลยทีเดียว อยากได้คันนี้ต้องรีบติดต่ออาจารย์ชัยธรนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง สี่ สอง ช้าหมดอดขับแน่นอนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ